ขั้นตอนการ Update Firmware ของ JBL PRX ONE นะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ JBL Pro Connect นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ JBL PRX ONE ของท่านนะครับ เข้ากับแอปพลิเคชัน JBL Pro Connect นะครับผมสามารถทำได้ง่ายๆเช่นกันนะครับผมโดยสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปวิดีโอที่เราได้ทำการสาธิตไว้ให้แล้วนะครับผมเมื่อเราได้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JBL Pro Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมพร้อมกับการเปิดแอปพลิเคชันครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะเห็นว่าตัว JBL PRX ONE ที่เราได้เชื่อมต่อไว้เนี่ยนะครับมันก็จะเด้งสว่างขึ้นมาเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับผมที่มุมด้านล่างนะครับ ตรงมุมด้านขวานะครับ มีคำว่า more นะครับ เข้าไปที่ตรงนั้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเจอคำว่า firmware update ครับผมก็คลิกเข้าไปได้เลย ตัวแอปพลิเคชันก็จะแจ้งว่าตัว JBL PRX ONE ของท่านณตอนนี้นะครับเป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชันไหนนะครับผมจะเห็นว่ามีปุ่ม refresh อยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับให้ลองกดครับเพื่อเช็คว่ามีรุ่นอัปเดตให้เราได้อัปเดตหรือยังนะครับก็จะเห็นว่ามีอัปเดตพร้อมให้ดาวน์โหลดครับผมเป็นเวอร์ชัน5.0.7 นะครับเราก็คลิกดาวน์โหลดได้เลย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปครับที่อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ตัว device ของท่านจะทำการสอบถามให้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราก็เชื่อมต่อไปนะครับ แล้วรอฮะรอให้ตัวเครื่องนะครับ ดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับผม ระยะเวลาในการดาวน์โหลดตัวอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับจะอยู่ที่จาก 0%ถึง 100%เนี่ยประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับผมตัวเครื่องจะทำการ reboot ต่อนะครับ ก็คือหลังจากที่ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ รอตัวเครื่อง reboot อีกประมาณ 5 นาทีนะครับ โดยรวมก็คือ 15 นาทีสำหรับการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับ แล้วก็อีก 5 นาทีสำหรับการรอเครื่อง reboot นะครับ โดยรวมประมาณ 20 นาทีนะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้อง make sure นะครับว่าตัวเครื่อง JBL PRX ONE ของเราเนี่ยเสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่าให้ปลั๊กหลุดเด็ดขาดนะครับผมแล้วให้วางโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆกับตัวเครื่องด้วยนะครับ หลังจากที่เครื่อง reboot เสร็จนะครับ ให้ทำการ refresh application ก่อนนะครับ ง่ายๆฮะด้วยการปิดและเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่นะครับผมครับจะเห็นว่าที่หน้าจอนะครับจะปรากฏคำว่า PRX ONE ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ไปลองเช็คดูฮะว่าเฟิร์มแวร์ที่เราได้ทำการอัปเดตเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันอัปเดตจริงไหมนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าเดิมนะครับที่ More แล้วก็ตรงเฟิร์มแวร์อัปเดตนะครับผมกดเข้าไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวแอปเนี่ยแจ้งว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจะเช็คชัวร์อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ setting นะครับผมจะเห็นที่บรรทัดที่ 4 นะครับคำว่า firmware version นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขเวอร์ชันล่าสุดที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อสักครู่นะครับ ง่ายดายนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ JBL PRX ONE แล้วนะครับ